ลุงตู่บอกเออไร้สาระเธอเห็นไหมล่ะเธอเห็นโอกาสไหมล่ะพูดอะไรไร้สาระ จะต้องหาคำตอบให้ได้นะนะกับไอ้คำถามเนี่ยนะเออเธอเห็นก็เธอเห็นหาเธอเห็นว่าอะไรเป็นไปได้เธอก็มาเป็นนายกเองแทนแล้วกันนะ <laughs> นักข่าวแกไปถามลุงตู่นะครับบอก ตอนนี้เนี่ยนะคิดว่าจะได้มาเป็นนายกอีกไหมคะ ลุงตู่แกก็ ถามอะไรไร้สาระก็แล้วก็หันไปยิ้มกับ อ่าธนกรหันไปยิ้มกับสุชาติ <laughs> ยิ้มแบบมีเลสไน นะครับ แล้วก็บอกนักข่าวบอกไร้สาระ เออก็ไม่ฉันก็ไม่เห็นจะมันเป็นเป็นไปได้อะไรนายกอะไรอีกนะ เออ เออนะครับแหมลุงตู่ก็พูดซะแบบว่า นะ <laughs> ก็ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยนะครับหันซ้ายหันขวานี่ก็ มีแต่ทางตันครับ พิธาก็ส่อแววที่จะไม่รอดแล้ว เดี๋ยวก็ได้จะหันไปหาอุ๊งอิ๊งแล้วตอนนี้ อุ๊งอิ๊งก็พร้อมเตรียมรับซุ่มหล่น นะเผลอๆอาจจะได้ เสียงมากกว่าก้าวไกลด้วยซ้ำเพราะว่าจะก้าวไกลก็โดนตัดสิทธิ์ พรรค <coughs> เพื่อไทยก็เตรียมเป็น อันพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล เออ ก็คงหนีไม่พ้นอุ๊งอิ๊งนะมั้ง นะครับ ไอ้ไอ้ตอนนี้ที่ไปตั้งเวทีบอกว่าผลักดันก้าวไกลผลักดันพิธาเป็นนายกเขาก็ตั้งไปตามมารยาทแหละ นะ แล้วก็ต้องดูกระแสดูทิศทางของน้องด้อมส้มน้องอะไรต่างๆเขาก็ต้องรักษาน้ำใจกัน แล้วก็ต้องพูดไปอย่างนั้นแหละ เขาจะมาพูดบอกว่า เเขาจะมาตั้งแข่งรัฐบาลไม่ได้นะครับให้มันถึงจังหวะนั้นจริงๆก่อนเถอะ เขารอเวลาให้มันถึงจังหวะนั้น จังหวะนั้นพอถึงเวลาปุ๊บก็สนุกแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวด้องส้มก็ต้อง ลงถนนมาประท้วงกันวุ่นวาย ก็ไม่รู้ประท้วงใครล่ะตอนนี้ นะเพราะว่าลุงตู่ก็ไม่ได้เป็นนายก เต็มที่เป็นรักษาการ ใช่ไหมแต่เห็นบางคน บอกว่ารักษาการเป็นรักษาการมีอำนาจเต็มอันนี้แอดมินก็พยายามหาข่าวนะแต่ก็ยังไม่เจอนะ นะก็ยังไม่เห็นทางฝ่ายกฎหมายทางวิษณุทางอะไรมาพูดว่า มีอำนาจเต็มนะ เออ เดี๋ยวพอถึงเวลาก็คงจะมีคนออกมาเผยนะครับ แอดมินก็ไปหาข้อมูลใน Google ก็ไม่มีนะว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบให้มีอำนาจเต็มอะไรยังไม่เห็นมี นะ เออ หรือก็ต้องมันมีอีกหลายด่านหลายนั่นนะครับ ถ้าแต่งตั้ง <coughs> ถ้าเลือกนายกกันไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะพรรคอันดับสามก็ได้อะ ภูมิใจไทยอย่างเงี้ย เอออันนี้ยังพอเป็นไปได้ นะ แม่แต่สำหรับลุงตู่นี่ลุงตู่ก็ยิ้มไปก่อนนะครับทำอะไรก็ยิ้มไปก่อน <laughs> อยู่เป็นรักษาการไปนะ เออ เผลอๆ นะครับแต่นักข่าวเขาก็ช่างสรรหาช่องช่างช่างสรรหาอะไรนะลุงตู่แกก็ไม่สนใจดีนะ ใครอยากทำแล้วก็ทำไปปล่อยไป นะอยู่เฉยๆมีความสุขอยู่เฉยๆ <laughs> ไม่ต้องไปร้อนรนไม่ต้องอะไรนะครับ เออ เนี่ยเห็นไหมเลือกลุงตู่แต่แรกก็จบแล้วจนไปเลือกไอ้พรรคพิธาไปเลือกไอ้พรรคก้าวไกล วุ่นวายกันนะบ้านเมืองวุ่นวายเห็นไหมเนี่ย เออ นะบ้านเลือกลุงตู่ก็ได้ทำต่อทำแล้วทำอีกทำต่อสบายใจแล้ว นะครับได้เงินลุงตู่อะไรสวัสดิการพัดอะไรเนี่ย นะเลือกก้าวไกลอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยตอนนี้ เออโดนแกงส้มหม้อเบลเลอร์ไปเลยนะครับอิ่มหนำสำราญกันไป
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ